มาเล่นเหรอ มานี่มา เร็ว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  หนูมานี่มาลงมา เมียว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  เอาเมิน Hey come on ไม่เอาน่ะ มานี่มาลุกมาเร็ว เมียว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  มาเล่นด้วยกันหน่อย เดินไปหาแม่ง หนูร้องทำไมอ่ะ หิวเหรอ หรืออะไรลูก หิวเหรอครับ หรืออะไร กินข้าวไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือโดนพี่ๆเขาแย่งกินหมด ยังไงครับ อยากสำรวจเหรอ หรืออะไร โอ้ มาอ้อน มาอ้อน โอ้ย หางฟูจ้ะ ไข่แมว แมวมีไข่ หางฟูตั้งเชียว หนูกลัวอะไรลูก หนูกลัวอะไรครับ เอามาเดี๋ยวเกาให้ กลัวอะไรอะลูก ไม่มีคนเล่นด้วยเหรอ เอา ผลักออกเฉยเลย ไปหาอะไรให้กินก่อน